วันนี้เราก็จะมาเล่นแมปที่ยายสองเล่นกันนะครับ ดูว่ายายสองได้เล่นหรือเปล่า หรือไม่ได้เล่น <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าใครตบฉัน แหมมึงนี่เอง เออ โอ้ย อื้อหืออีดอกกูไม่น่าเข้าไปใกล้ๆเลย หักตายเลย
มีคนกดติดตามฉัน
โอเค
มาดูดิ
โอเค
มีคนกดติดตามสองคนแล้ว
หนึ่งคนอีควาย
นี่ไงฝั่งนี้ด้วย
อะไรอันนั้นมันสองรายการ ก็คือมึงทำคลิปแค่สองคลิป
ทำได้อีกได้ไหม
ทำอีกได้ โอ้ย
ไม่กินน้ำก่อนนะ
ขนาดกูทำคลิปได้ตั้ง549เนี่ย ทำคลิปไป549คลิป โอ้ย อีดอกทอง
มาพี่ติน
เออแล้วแต่มึงไป
ไปฝั่ง
ใคร นางไม้จ้า อืม บ๊ายบาย อืม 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 อีดอก อีทอง อยากให้ยายสองเล่นมากเลย โอ้ยในนี้คนอังกฤษเหรอคะ ทำคนให้ตายด้วย ตบนะคะ แบตเหลือเท่าไหร่วะสามเอง ใครวะคะ อืม อืม ไม่คนใดที่ไม่ผ่านมา อุ้ยขอบใจนะจ๊ะ แต่มึงก็ตายไปด้วยค่ะอีควาย
ไม่ออก
ใครตบกันคะ ขอร่วมวงด้วยคนค่ะ แม่มึงตบมากูตบกลับ อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอะไรขึ้น
ฉันหาเพลงนึงไอ้เพลงอะไรอ่ะ
ลงไว้ตั้งมือ กูไม่รู้เหมือนกัน
มึงทำให้หน่อย
เฮ้ย กูล้อไปกูไม่ได้โดนตบ
ไอ้เหี้ย หาเพลงนั่นแหละ
กูผ่านเว้ย ตบแม่ง
เพลงอะไรนะ
เอานี่ดิ
มันก็ไม่มีเน็ตเหมือนเดิมอ่ะ
ไปล้างจาน
ว้า
ไม่มีเวลาลูก ถือเอามาไว้นี่ ไปล้างจานก่อน
ย่า
ลุก
ฮะ
แม่ไปล้างจานเดี๋ยวโดน กลับมามือไปล้างมือ ป้าเจอผ้า
ไม่
ไม่ได้ยังไง
ไม่เปลี่ยน
ทำไมไม่เปลี่ยน
ก็อยากเปลี่ยน
อ้าว
กูก็
ว่า ตามึงในเดือนนะ เอา นี่ก็เปิด ตามึงจะจื้อ อ่ะ ตามึงจริงๆนะไม่ต้องไปหกวนใครแต่มึงใจใจเอาดี
พี่ตินกำลังถ่ายคลิปอยู่ฟ้า
ก็ยังถ่ายคลิปอยู่แต่มัน
โอ้ย
ให้ฉันถ่ายหน่อย
เฮ้ย
ขออนุญาตขายเสื้อ ขออนุญาตใส่ปีก
อื้อหือ
เอ๊ะน่ารักค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อืม
ไองานบวชไอ้ฟุก
เฮ้ย
ส่งออกอ้าวพาไปล้างจาน
มา
พรุ่งนี้ไปส่งออมเหรอ
อืม
แล้วป้อมมัน
เจอคน ใส่ชุด แม่ปลูกสวนว่า แค่นี้แหละ บ๊ายบาย